ถ้าคนขับรถผ่านจะได้ยิงฟองสบู่ใส่ตาเลย
มันจะดีเหรอยิงใส่ตาคนแบบเนี้ย
เราไปยิงพ่อกันไหมพ่อกำลังนอนหลับอยู่ เฮ้ยไม่มีคนผ่านไปผ่านมาเลยอะใบหยก
ใช่ใช่
ถ้าคนขับรถผ่านจะได้ยิงฟองสบู่ใส่ตาเลย
มันจะดีเหรอยิงใส่ตาคนแบบเนี้ย
ดีสิ เขาจะได้สนุกไปกับเราไง และอีกอย่างเรามีแว่นตากันฟองสบู่อยู่นะ กันได้จริงเหรอปิ่นมุก นี่นะ กระจอกนะ
งั้น เราไปยิงพ่อกันไหม
พ่อกำลังนอนหลับอยู่ ได้ เฮ้ยใบหยกมันจะดีเหรอ คุณพ่อหลับตาอยู่คงไม่แสบตาหรอกปลุกขึ้นมาดีกว่า
นี่คุณพ่อ
โอ้ยแสบตา เออแสบตาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ใบหยกคุณพ่อแสบตาเลยอะ
โอ้ยแสบตา
นี่ปิ่นมุกใบหยก ทำไมลูกเอาปืนฟองสบู่มายิงตาพ่อแบบนี้ ถ้าตาพ่อบอดขึ้นมา มันจะเป็นยังไงลูก
ก็มองไม่เห็นสิคะคุณพ่อ
แน่ ก็จะไม่มีคนหาเลี้ยงพวกหนูยังไงเล่าทำไมถึงพากันเล่นพิเรนแบบนี้ ฟองสบู่น่ะ มันมีสารทำให้แสบตา ถ้าโดนตามากๆ อาจจะตาบอดได้นะลูก ต่อไปนี้อย่าพากันเล่นแบบนี้อีก เข้าใจไหม
ค่ะคุณพ่อ หนูไม่น่าคิดน้อยแบบนี้เลย
หนูก็เหมือนกันค่ะคุณพ่อหนูจะไม่เอาปืนฟองสบู่มาเล่นอีกแล้ว
อ่ะเอาปืนฟองสบู่ไปเก็บ เอาแว่นตากันฟองสบู่ไปเก็บด้วย ไป
ค่ะคุณพ่อ
ดีมากลูกดีมาก
พอไม่มีตังก็ไปขโมยมาจากวัดกุฏิหลวงตานั่นแหละที่เรียกว่าทางลัดมะม่วงมะพร้าวนี่แหละที่ผมต้องการนักจนแม่มาบอกพระจะทำโทษพระจะทำโทษอย่างหนักระวังจะกลายเป็นเปรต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 ระวังจะ